สวัสดีค่ะ อุ้มแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบรอดแคสต์ที่มารับใช้เพื่อนที่รักการตีแบดทุกคนเลย วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ หก แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรที่พิเศษมากๆเลย วันนี้เนี่ย เอาความลับมาบอกเพื่อนเลยนะคะ เพื่อนๆตั้งใจฟัง ให้ดีๆนะคะ ถ้าเพื่อนรู้เทคนิคนี้ เพื่อนๆจะตี forehand backhand ได้อย่างออโต้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ทำตาม สาม ขั้นตอนนี้นะ พร้อมไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวอุ๊พูดถึงในเรื่องของ forehand ก่อนนะ หลักแล้วก็คือถ้าเพื่อนๆพาท่อนแขนไปได้ อันนี้คือท่อนแขนนะ ลากไปข้างหน้าได้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะตี backhand หรือ forehand จะสามารถพาลูกไปข้างหน้าได้เลย ถามผู้ต่อเอ้า จะพาท่อนแขนไปข้างหน้ามันได้ยังไงทำยังไง เพื่อนๆ ใช้ ข้อศอก ในการพาท่อนแขนไปข้างหน้าค่ะนะคะ คือยังไง ถ้าเพื่อนๆตีอันนี้พูดถึงคนที่ถนัดขวานะคะ ตี forehand เพื่อนๆพาข้อศอก ข้อศอกอยู่ข้างหน้า และปล่อยแขน จะเห็นว่าท่อนแขนจะไปข้างหน้าแบบสบายๆ ถ้าเป็น backhand เพื่อนๆยกข้อศอกค่ะดูนะคะ ยกข้อศอกขึ้นมา และพาท่อนแขน ท่อนแขนจะสะบัดได้ค่ะ มา test กับลูกแบดก็ได้ ถ้าลูกแบดพุ่งเนี่ยแสดงว่าเราทำถูกแล้วเอามาดูกันดีกว่า อ่ะ อันลูกแบดนะ เดี๋ยวอู้ทำ forehand ให้ดูก่อนนะคะอ่ะลองดูลูกแบดปุ๊บอ่ะอู้เอาข้อศอกข้างหน้าใช่ไหมนะ ปล่อยเลยพาปุ๊บโอเคลูกแบดข้างหน้า สวยมาก อืมทีนี้ มาลองดู backhand กันบ้าง backhand ยกข้อศอกขึ้น นะ backhand ยกข้อศอกขึ้นใช่ไหมคะอ่ะดูนะอุ้ยกข้อศอกขึ้นนะ แล้วก็พา เห็นไหมคะ แขนเนี่ยมันจะสะบัดไม่ได้เลย ทีนี้ไม่ยากแล้วนะ สุดไปที่หนึ่งถ้าเพื่อนจะตี forehand เพื่อนๆพาข้อศอกมาข้างหน้า แล้วปล่อย เพื่อนๆจะตี backhand เพื่อนๆยกศอก และปล่อย ก็สามารถทำให้ลูกแบดไปแล้วนะทีนี้ไม้ของเพื่อนเนี่ย ทางด้าน forehand จับ V shape ได้เลยจ้ะ ทางด้าน forehand จับ V shape ตามปกติเลย โอเคไหมอ่ะโอเค อ่ะใครจำไม่ได้อุทวนทีนึง ลูดไม้วืบอ่าแล้วก็เป็น V shape จับเลยนะ รูหลวมๆ โอเคอ่ะ V shape แล้ว ทีนี้ในการตีเนี่ย เหมือนเดิมต้องทำอะไรเลย ไม้จับหลวมๆเฉยๆค่ะ forehand นะ เอาข้อศอกอยู่ข้างหน้า แล้วปล่อยเห็นไหมคะ ข้อศอกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยอ่ะโอเคกูตีให้ดู ลูกแบดนะอันนี้ ข้อศอกข้างหน้าเลยอันนี้สบายแล้วอ่ะดูนะ มองเห็นไหม ปึ๊บ ปล่อยเห็นไหมคะเห็นไหม เห็นไหมอีกทีนึงนะตี forehand ข้อศอกข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ปล่อยแขน สบายๆธรรมดา แค่นี้นะอ่ะมามามา แบ็คแฮนด์กันบ้างแบ็คแฮนด์บ้างนะโอเค วิธีพี่เพื่อนจับแบ็คแฮนด์เดี๋ยวเพื่อนดูนะ โอเคอ่ะปุ๊บทำให้ดูนิ้วโป้งนะอันนี้ไม้แบตใช่ไหมแบนแบนเราไม่จับแบนแบนนะเราไม่จับแบนแบนเราเอียงมาอีกนิดนึงตรงนี้เราก็ไม่เอาสันๆเอาใหม่นะเราเอียงจากแบนๆนิดนึงวุ๊บแค่นี้เอง โอเคไหมแล้วก็ตรงนี้หลวมๆวุ๊บโอเคนิดนึงนะย้ายย้ายมานิดนึงอ่ะโอเค อ่ะมองเห็นชัดไหมเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโอเคอันนี้ไม้ อันนี้นิ้วอันนี้ไม่เอาอันนี้มันเต็มเต็มเราย้ายมาข้างๆนิดเดียวพอเห็นไหมคะ เห็นไหมย้ายข้างๆนิดเดียวนะอ่ะโอเค หลังจากเราจับได้แล้วปุ๊บสบายใจได้เลยค่ะ ยกศอกแล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะไม้ยกศอกแล้วก็ปล่อยมันจะเป็นเอ็นนะร่างกายเดี๋ยวอู้ตีให้ดูค่ะลองดูนะอ่ะ ยกศอกใช่ไหมอ่ะขออนุญาตดูลูกนะ ยกศอกแล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวตีให้ดูเลยจัดไป จริง โอเคนะ อ่ะเรามาตี forehand กันก่อนอ่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกลูกเลยนะคะมันคือการพาลูกไปนะอ่ะมาพาลูกไปกันง่ายๆเลยอ่ะ forehand นะ โอเค ข้อศอกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอ่ะจับ V shape สบายๆลองดูยกข้อศอกแล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะลูกแบตก็ไปแล้วอ่ะส่วน backhand นะโอเคจับจับไม้ backhand ข้างๆนิดนึงใช่ปะอ่ะแล้วเราจะยกศอกขึ้นนะโอเค โอเค backhand นะแต่ขาอย่าลืมขา backhand นะเราจะทะแยงแบบนี้นะคะทะแยงแบบนี้นะฟันแล้วก็ปล่อยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวอูตีให้ดู โอเคเพื่อนๆดูนะโอเคอูยกศอกก่อนเลยไม่อะไรยกศอกขึ้นก่อนโอเคยกศอกขึ้นนะ ยกศอกขึ้นแล้วก็ปล่อยโอเคขออีกที่นึง เมื่อกี้มันไม่ค่อยถนัดแต่ยกศอกขึ้นขออนุญาตโดดลูกก่อนยกศอกขึ้นแล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะ ปึ๊บแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองเมื่อกี้เนี่ยที่ทำไม่ได้เป็นเพราะว่าระวังนิดนึงถ้าร่างกายชิดจะตีไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเพิ่มเติมเพื่อนๆเอาแขนออกข้างนอก แล้วก็ตีเอาแขนออกอย่าเมื่อกี้อูชิดไงมันตีไม่ได้เอาแขนออกข้างนอกปึ๊บแล้วก็ตีอ่ะโอเคนะเอาใหม่นะมีไม้จับไม้ ยกแขนขึ้นแล้วปล่อยโอเคช้านะยกแขนขึ้นแล้วก็ ปล่อยธรรมดา forehand อยู่ข้างหน้าข้อศอกปล่อยเห็นไหมคะหน้าไม้นะแบ็คแฮนด์ปรับขาขึ้นยกข้อศอกขึ้นแล้วก็ปล่อย โอเคแค่นี้เองเพื่อนๆก็สามารถตี forehand แล้วก็ตี backhand ใน auto แล้วโอเคไหมลองเอาไปทำดูกันนะคะโอเคขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมที่เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะอูก็จะทำสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปทุกคนรีบๆไปเก่งแบดเดี๋ยวนี้เลยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย